สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง MotorMotive แหล่งรวมรถยนต์รุ่นใหม่เทคโนโลยียานยนต์และการรีวิวแบบเข้มข้นที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักรถที่น่าสนใจที่สุดจากทั่วทุกมุมโลก วันนี้เราอยู่กับรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียม ที่กลับมาอีกครั้งในโฉมใหม่ล่าสุด นี่คือ ToyotaCamry 2026 สำหรับ Toyota Camry รุ่นปี 2026 นี้เป็นการปรับโฉมครั้งใหญ่ที่หลายคนรอคอย ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยขึ้นสปอร์ตมากขึ้น และยกระดับความหรูหราทั้งภายนอกและภายใน ซึ่งแน่นอนว่า Toyota ไม่เคยทำให้ผิดหวัง มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย Camry ใหม่มาพร้อมกับเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความรู้สึกทันสมัยกระจังหน้าขนาดใหญ่สไตล์สปอร์ต เพิ่มความดุดันและความพรีเมียมในเวลาเดียวกัน ด้านข้างมีเส้นสายตัวถังที่เน้นความโฉบเฉี่ยว ล้ออัลลอยลายใหม่ขนาด 18 นิ้วหรือ 19 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย และที่เด่นสุดคือหลังคาดำแบบ contrast roof ที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นไม่เหมือนใคร ส่วนด้านท้ายของรถมาพร้อมกับไฟท้ายเลดทรงเรียวยาวที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียมแบบใหม่ ทำให้ดูทันสมัยและหรูหรากว่าเดิม รวมถึงกันชนหลังที่ออกแบบให้มีความสปอร์ต พร้อมปลายท่อคู่ที่กลมกลืนกับดีไซน์ของรถโดยรวม ถ้ามองจากทุกมุมบอกได้เลยว่า Camry 2026 เป็นรถซีดานที่ดูพรีเมียมและลงตัวในทุกองค์ประกอบ เข้าสู่ห้องโดยสารภายในของ Camry 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัย ใช้วัสดุระดับพรีเมียมเบาะหนังคุณภาพสูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันแบบ 3 ก้านหน้าจออินโฟเทนเมนต์ขนาดใหญ่กลางคอนโซล มีให้เลือกตั้งแต่ 10.25 นิ้วไปจนถึง 12.3 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพื้นที่ภายในกว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง พร้อมระบบปรับอากาศแบบ Dual Zone และช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง Camry 2026 ยังมาพร้อมกับหลังคาซันรูฟหรือ Panoramic Roof ในบางรุ่นให้ความรู้สึกโปร่งโล่งขณะขับขี่ โดยเฉพาะในเวลากลางวันเมื่อแสงแดดลอดผ่านเข้ามา ทำให้บรรยากาศภายในรถยิ่งดูหรูหราและทันสมัยมากยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยีความปลอดภัย Camry ใหม่จัดเต็มด้วย Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่รวมเอาระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่อย่างครบครัน ไม่ว่าจะเป็นระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนเมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตา และระบบช่วยจอดอัจฉริยะ ในส่วนของขุมพลัง Camry 2026 มีทั้งเครื่องยนต์เบนซินและเครื่องยนต์ไฮบริดซึ่งได้รับการพัฒนาให้มีประสิทธิภาพดีขึ้น ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และให้การขับขี่ที่เรียบนุ่มนวลแต่ยังคงความแรงและสมรรถนะไว้อย่างครบถ้วน เครื่องยนต์ไฮบริดเจเนอเรชันใหม่ของ Toyota มีพละกำลังรวมสูงสุดประมาณ 225 แรงม้าใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่มีขนาดเล็กลงแต่ประสิทธิภาพสูงกว่าเดิม ทำให้มีพื้นที่เก็บสัม ภาระที่มากขึ้น ไม่ต้องแลกกับความจุท้ายรถเหมือนรุ่นก่อนหน้า อีกทั้งยังช่วยให้การขับขี่มีความนุ่มนวลและต่อเนื่อง ไม่มีอาการกระชากขณะเร่งหรือเบรก ด้านระบบช่วงล่างโตโยต้าปรับจูนให้ Camry รุ่นใหม่นี้ขับขี่ได้มั่นคงมากยิ่งขึ้น เข้าโค้งได้ดีขึ้นแต่ยังคงความนุ่มนวลไว้เช่นเดิม ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถซีดานระดับสูงจากโตโยต้า อีกหนึ่งจุดที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือ ระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL ที่ให้เสียงคมชัดเบสแน่นรองรับความบันเทิงภายในรถได้อย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะเป็นการฟังเพลงดูหนังหรือใช้ระบบนำทาง Toyota Camry 2026 ยังเน้นเรื่องการเชื่อมต่ออย่างเต็มรูปแบบ ด้วยระบบ Connected Services ที่สามารถสั่งสตาร์ทรถเปิดแอร์หรือดูสถานะรถผ่านแอปพลิเคชันบนมือถือ รองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA และยังมีระบบแจ้งเตือนการดูแลรักษารถตามระยะอัตโนมัติ สำหรับราคานั้นในประเทศไทยยังไม่มีการประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะอยู่ในช่วง 1.3 ถึง 1.7 ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าเหมาะสมกับสิ่งที่ได้ ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและความปลอดภัย สรุปแล้ว Toyota Camry 2026 คือรถซีดานที่ตอบโจทย์ทั้งในเรื่องความหรูหรา ความสบายความปลอดภัย และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ดูภูมิฐานแต่ยังคงความสปอร์ตเอาไว้ในทุกมิติ ถ้าคุณกำลังมองหารถยนต์ซีดานพรีเมียมที่สามารถใช้ได้ทั้งในชีวิตประจำวันและการเดินทางไกล ToyotaCamry 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม ขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้จากช่อง MotorMotive ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆ จากทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ